이거 먹어요. 좋아요.
นี่ด้วยค่ะ ใช่หมดเลยใช่หมดเลย อร่อยนะคะทุกคนอร่อยมาก โอ้ยนี่ไงแตกแล้ว จะมาเก็บมันช่วยแม่ย่านะคะ เอาไว้ไปใส่ต้มไก่สมุนไพรอะค่ะ ภาษาเกาหลีเรียกว่า มาเชียดนะคะ ใส่แพ็กซุกใส่ต้มไก่ เนี่ยบ้านเราเรียกว่ามันอะไรซอก็ไม่แน่ใจนะคะ บ้านเรามีไหมคะแบบนี้ มันจะเป็นลูกเล็กๆแบบนี้ค่ะ เหมือนไข่มุกนะคะเนี่ยเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจะมาฟาดๆค่ะแป๊บนึงนะคะ เยอะมาก
응, 엄청 많아.
คราวนี้ก็จะมานั่งเก็บกันค่ะ อันไหนมันกระเด็นกระดอนออกไปนอกผ้าก็ต้องไปตามเก็บนะคะ เห็นไหมลูกเล็กๆแบบนี้มันเป็นมันค่ะ
응, 아, 많다. 씻으면 돼. 아이고. 돼지 몇 근? 돼지 몇 근?
돼지?
냥 몇 근? 냥 몇 근?
아이고 왜 뚱뚱 ทำไมอ้วนจังเลย
냥 밥 주세요, 밥 주세요. 아침에 나오면.
아니요, 엄마 이거 Korea 이거 아니에요.
아파할 때 이거 먹어요. 좋아요.
네.
배 아플 때.
배 알아요. 이거 먹어요.
อันนี้ต้นถั่วค่ะ ต้นถั่ววอลนัทนะคะ เดี๋ยวซอจะมาเก็บพ่อบอกว่ามันหล่นเต็มไปหมดเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เหมือนบักบก เก็บทุกปีเลย โอ้ย นี่ด้วยค่ะ ใช่หมดเลย ใช่หมดเลย อร่อยนะคะทุกคน อร่อยมาก มันจะเป็นลูกเขียวๆนะคะ แล้วมันก็จะเริ่มสุกใช่ไหม มันก็จะอ้าออก ข้างในก็จะมีถั่วอยู่ อุ้ย อันนี้ไม่เอาดีกว่า อันนี้เปียก นี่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 ค่ะ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนคล้ายๆลูกบกนะเนาะ บ้านซอก็บักบกอะ เหมือนกันเลย วางไว้ตรงนู้นก่อน โอ้เยอะเลยค่ะ ลูกวอลนัทนะคะ มันชื่อวอลนัท ภาษาเกาหลีเดี๋ยวไปถามพ่อก่อน เดี๋ยวซอไปถามพ่อปู่ ชื่อเกาหลีว่าอะไรซอลืมแล้ว กินนี่อันเนี้ยรวย เราอย่าเข้ามาใกล้มีด ถอยไปลูกถอยไป โอ้ยไงแตกแล้ว รวยถอย อุ้ยรวยนี่จริงๆเลย ทำไมซอปอกไม่สวยเลยอะรวย เดี๋ยวปอกใหม่ดีกว่า อันนี้มันแห้งไป
예, 좋대요.
똑똑해요.
똑똑해져 요.
맞 아
공부도 잘하고 똑똑해져 요.
이름이 뭐예요?
호두.
호두. 호두.
호두.
มันจะเป็นคล้ายๆกับสมองคนเนาะ เหมือนหมอลี เหมือนคล้ายๆสมองคนนะคะ
음.
พ่อบอกว่ากินแล้วจะฉลาด บำรุงสมองค่ะ เดี๋ยวซอแกะ อุ้ย เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นี่มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นหยักๆเหมือนสมองเลย เวลากินเข้าไปคล้ายๆบักบกอะค่ะ ลูกบกอะค่ะ เหมือนมาก แต่มันกินยากมากเลยนะ มันมีเปลือกข้างนอก มันจะเป็นมันๆค่ะ กินเลย ไม่ต้องแกะละ อร่อย
무슨 약이요?
เหมือนกินลูกบกอะค่ะ
농약 박스.
아, 풀약?
แมงลักค่ะ แมงลักหน้าหนาวนะคะ มันก็จะเริ่มเหลืองจ้า วันนี้นะ ซอจะตัดเอาไปใส่แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มค่ะ สูตรอีสานนะคะ สไตล์อีสาน แต่ซอจะผัดไก่ก่อน วันนี้กินข้าวแบบอร่อยอร่อยเลยค่ะ เมนูโปรดนะคะ อยากกินอะไรต้องรีบกินให้เร็วๆนะ เดี๋ยว หน้าหนาวมาเนี่ยผักตายหมดแล้วนะ คราวนี้ก็จะเป็นผักแช่แข็งแล้วนะคะ ช่วง เป็นหน่อไม้ส้มนะคะ หน่อไม้ดองที่ซอดองเองจ้า มันก็จะสั้นๆนิดนึงนะคะ ซอทำยังไม่ค่อยสวยนะ ซอทำปีแรกค่ะ เดี๋ยวปีหน้าจะทำเส้นสวยๆกว่านี้นะคะ ของพี่ชินมีต้มเป็ดค่ะ วันนี้อากาศหนาว พี่ชินอยากกินต้มเป็ดร้อนๆนะคะ นี่มีต้มเป็ด นี่ก็ของเราค่ะ โอ้ยน่ากินมากเลยนะคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆจ้า แล้วก็จะมีมะเขือลวกนะคะ แซ่บค่ะ กินข้าวกันค่ะ
서준이가 순간 잘못된 선택을 한 게 아닐까 싶었어요. 어머, 어머나 서준이를 그렇게 몰아요? 서준이가 큰 소리를 하다니요. 아니, 그냥 걱정되는 마음에. 아, 서준이가 오늘 더 늦나 보네. 걔 맨날 늦어.
แซ่บเค็มต้องเค็ม
김종환 다른 연락처나 주소 세 번째는 경찰과 검찰을 이용하는 건데 회사 법무팀에 연락해서 알아보라 할까요?
อร่อยจ้ะ
국물에 그
고수
아,
고수 있어요?
아는 사람 있어요.
없어 없어 없어.
내가 처리할게.
조용히 맛있어.
고기 맛있어요.
고기?
이거 맥락?
맥락?
대표님 좋아하죠?
어, 좋아해요.
이거
이거?
네, 파티 맥락. ชอบกินใบกะเพรา
음.
ผมก็ชอบกินใบกะเพรา
본사에서는 별 얘기 없어요.
ไม่ใช่ผมชอบ
ทั้งหมด
물론 뭐 자신 데려올
พี่ สอ
ฮะ 있어요?
때까지.
음.
อืม มีเที่ยวมา
근데 차서준 본부장이라는 사람 진짜 소장한 거 아니야? 아, 뉴스 보니까 그 피해자라는
อืม อร่อยมาก
아, 무슨 비정상 불륜이야?
เผ็ด
네, 유미양입니다.
오늘 생선 맛있어요.
네, 안녕하세요.
ข้าวเหนียวอร่อยค่ะ
아, 네. 잠시만요.
배 아프다며.
약 먹잖아, 아까도.
차 본부장님, 무슨 일이십니까? 밤늦게 죄송하지만 제가 곤란한 상황이 생겨서
태어날 때는 내가 저녁을 엄청 먹어.
아, 네, 안 그래도 얘기 들었습니다. 회사에서 걱정 많으시겠어요.
음.
근데 덜 맵다. 어? 덜 매워요.
팬
อืม อืมอืมอืมกินแบบนี้ จับเยอะอืม
안 짜, 이렇게.
맛있어.
แบบนี้ต้อง
어.
พี่ชายก็กินเป็นโอปป้าก็กินเป็น
อร่อย
음.
완전 밥 반찬이네.
음. 비벼 먹으면 맛있네. 숙주 대신. 음.
อืมอืม
아이고, 맛있네.
아이고 맛있네.
예수씨,
네
이거 콩 나 물 이렇 게 맛있어 요.
국수 간 어 맛 있어요?
음.
네.
그 뭐지? 숙주는 뭐라게?
뭐야?
ถั่วงอก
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 อืมอืมอร่อยมากเลยค่ะวันนี้
อืม
ไม่กินต้มไก่เลย
<laughs>
อืม
태국 뷔페 차에서 이렇게 가게에서 반찬 이거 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 이거.
아, 그 이름이 뭐더라?
เนี่ยคือฮาน่าแล้วก็ 이거
어, 어, 어.
음,
ข้าวราดแกง
카오라.
ข้าวราดแกง
이렇게ข้าวราดแกง
오케
네
커리도 아, 아 니에요.
네 많아 있어요. แล้วก็นี่ก็แล้วก็ผักแล้วก็ปึ๊บปึ๊บมาไหนแล้วก็ทุนเสยมามันลึกมากเลยนะคะ
어, 어.
มันกล่องมันจะเล็กๆนิดนึง มันยาวค่ะ
กำลังใจ
มันจกยากนะคะ <laughs> มันจกข้าวเหนียวยาก มันอยู่ลึกไปหน่อย มันต้องอ้วนๆสั้นๆ ตุนๆ วันนั้นหนูไปซื้อที่ตลาดนัดค่ะ แล้วมันไม่มี มันมีอยู่ยี่ห้อเดียวนะคะ เจ้าเดียว ลึกไปหน่อยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ